เป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็จะบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกด้วยนะฮะเพราะว่าทำลายสถิติโลกนะฮะทัพนักกีฬาพาราลิมปิกของเรานะครับพงศกรสุดท้ายนอกจากทำลายสถิติตัวเองได้สำเร็จนะครับยังทำลายสถิติโลกแล้วก็คว้าเหรียญทองแรกให้กับพาราลิมปิกไทยได้สำเร็จครับ
ค่ะ
การแข่งขันกรีฑาวีลแชร์เลสซิ่ง 400 เมตรชายนะครับในการแข่งขันพาราลิมปิกโตเกียว 2020 ครับที่โอลิมปิกสเตเดียมกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยนักกีฬาไทยของเราก็ผ่านเข้ารอบมาในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยมีอยู่ 2 คน ก็มีพงศกรแปยอครับแชมป์เก่าจากรายการนี้เมื่อริโอเกมเมื่อปี 2016 นะครับแล้วก็มีเชษฐ์พิเชษกรุงเกตดีกรี 2 เหรียญทองจากเอเธน 2004 ด้วยนะครับโดยผลการแข่งขันปรากฏว่าพงศกรแปยอครับนำม้วนเดียวจบคว้าเหรียญทองแรกให้กับทัพพาราลิมปิกไทยได้สำเร็จครับด้วยเวลา 46 นาที 46.61 วินาทีครับทำลายสถิติโลกของเบรนลากาตอสจากแคนาดาที่ทำเอาไว้ 46.82 วินาทีแถมยังทำลายสถิติพาราลิมปิกเกมส์ของตัวเองที่เพิ่งจะทำไว้ได้ในรอบคัดเลือกลงอีกด้วยนะครับส่วนเหรียญเงินเนี่ยตกเป็นของเบรนลากาตอสครับ ก็เจ้าของสถิติเก่านะครับจากแคนาดา 46.75 วินาทีส่วนเหรียญทองแดงเป็นของวิตาลีกริเซนโกจากรัสเซีย 49.41 วินาทีครับส่วนพิเชษกรุงเกตของเราเนี่ยเข้าเป็นอันดับ 5 ทำเวลาไป 49.96 วินาทีก็ทำให้ทัพพาราลิมปิกไทยคว้ามาได้
คือ ครับ
1 เหรียญทองจากการแข่งขันนี้นะครับ
นะครับลากาตอสบอกว่าเขาทำดีแล้วนะครับเพราะว่าทำลายสถิติเดิมของตัวเองไปด้วย
ครับ
สถิติเดิม 46.82 แต่ว่าสถิติใหม่ของเขาคือ 46.75 ดีขึ้น
ใช่
แต่พ่ายพงศกรของเราโอ้โห
ใช่ ทำลายทั้งสถิติที่ดีที่สุดของตัวเอง
ค่ะ
ตอนรอบคัดเลือกแล้วก็ทำลายสถิติโลกที่ลากาตอสเคยทำไว้นะครับก็ตอนนี้ทัพนักกีฬาไทยของเรานะฮะก็คว้ามาได้เนี่ย1เหรียญทอง1เหรียญเงินและ3เหรียญทองแดงนะครับตอนนี้รั้งอันดับที่34อยู่สำหรับพงศกรเนี่ยก็ยังเหลือมีลุ้นอีกครับก็ต้องส่งแรงใจแรงเชียร์กันต่อเนื่องแล้วฮะก็ชิงเหรียญทองอีก2รายการครับมี100 เมตรคลาส T53 ในวันที่1กันยายนนี้นะครับแล้วก็800 เมตรคลาส T53 ในวันที่2กันยายนต่อเนื่องเลย2วันติดก็เตรียมลุ้นเตรียมเชียร์ทัพนักกีฬาไทยพาราลิมปิกที่โตเกียวกันต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ ส่งกำลังใจให้เยอะเลยนะคะ